ดีค่ะ สวัสดีวันนี้วันจันทร์ สดชื่นแจ่มใส วันนี้วันจันทร์สีเหลืองสว่างสดใสมาพร้อมความหวังและกำลังใจนะคะ วันนี้นิชามี หินเซเลไนท์ด้วยค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าเป็นอาจจะเป็นหินนางฟ้า เป็นหินที่ให้พลังงาน ปรับสมดุลพลังงาน ให้เรา รู้สึกดี ให้เรารู้สึกร่มเย็นสบายใจ เมื่อเราสบายใจไม่ว่าเราจะคิดทำสิ่งใด ก็มีความสุขนะคะ วันนี้ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ รับแต่สิ่งดีๆ รัก รับความโชคดี ในวันนี้วันที่สิบหกนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ นิชาอวยพรให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้เราจะมา ที่ไพ่ Oracle ที่ไพ่ชุดนี้นะคะ แกะกล่องใหม่เลยค่ะ ชุดจุดเทียนสอง นี่ค่ะ ศิลปินคนไทยนะคะ อาจารย์สมบูรณ์สุขเป็นผู้เขียนนะคะ อ่า วันนี้เรามา ดูซิว่าวันนี้ไพ่ จะมาอวยพร มอบความโชคดี มอบ ผลบุญ สิ่งดีๆ สิ่งไหนให้กับเราได้บ้าง ผลบุญก็เปรียบเสมือนการที่ เราปลูก ต้นมะม่วง มันคงไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวัน กว่าที่เราจะปลูกต้นมะม่วง แล้วก็ออกดอกออกลูกออกผล พร้อมสุกให้เราได้ชิมลิ้มรสหวานของผลมะม่วงนะคะ ผลบุญก็เหมือนกัน เราต้องสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ สะสมไว้ในจิตใจของเรา สะสมแต่ความคิดดีๆ ความรู้สึกดีๆ คิดทำพูดแต่สิ่งที่ดี ผลบุญก็จะอยู่ คู่กับเราเสมอนะคะ เมื่อถึงเวลา บุญก็อาจจะหล่นทับโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ วันนี้นิชาขอให้ทุกคนบุญหล่นทับทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นิชาจะเปิดที่สามใบเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเคยเลย อันนี้ไพ่ใหม่ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะได้เป็นใบไหนที่มา มอบให้ทุกคนนะคะ จุดเทียนก็เหมือนการที่เรา จุดความคิด จุดความรู้สึกที่ดีๆให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ที่แสงเทียน ก็เหมือนกับการให้แสงสว่างในที่มืด ในที่มืดมิด แม้แต่แสงเทียนแค่แท่งเดียว ก็ให้ความสว่าง โดยที่เราแบบขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเทียนแท่งนี้เลยค่ะ ถ้าเรายังอยู่ในที่มืดมิดนะคะ วันนี้ขอให้เทียนแท่งนี้เป็นเทียนแห่งความโชคดีมีสุข ขอให้ผลบุญทั้งหลายที่ท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ ขอให้ทุกคนพบเจอประสบแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้บุญกุศลหนุนนำ มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสับไพ่ด้วยกันพร้อมกันนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่จะมาอวยพร จะมาบอกเล่าอะไรให้เราฟัง ขอให้ทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เราทำให้เรามีความสุขในทุกวันนะคะ มีความสุขทุกวัน ทุกวันก็เป็นวันที่เราโชคดีทุกวัน โอเคค่ะ ฉันก็มีให้ใบที่หนึ่งนะคะ สอง สามใบ โอเค นะคะ โอเค วันนี้อุปกรณ์พร้อมนิดนึงค่ะ พร้อมกับทุกๆวันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ โอ้ จุดเทียน ถึงแม้ว่าเราจะจุดเทียนไป แต่หากวันใดวันหนึ่ง ชีวิตเราต้องพบเจอกับพายุ พบเจอกับอุปสรรคอันใด พายุฝน หรือว่าแม้แต่อุทกภัย ทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งมันก็เป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ เทียนบางครั้งก็อาจจะดับ ก็เหมือนกับความคิดและความรู้สึกของเรา ที่บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับเหตุการณ์ที่เราประสบพบเจอ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดเหตุผลใด หากยังมีเทียนและเทียนนั้นยังมีไส้เทียนอยู่ ขอให้ทุกคนจุดไฟแห่งกำลังใจ จุดไฟแห่งความหลังหวัง จุดไฟแห่งโชคลาภ ด้วยความรักในตัวเอง เราสามารถจุดเทียนขึ้นมาใหม่ให้มันสว่างขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะ ความมืดมิดจะหายไปเมื่อเรามีกำลังใจที่ดี มีความหวังที่ดีในทุกๆวันนะคะ อ่า เดี๋ยวไพ่ใบที่สองเป็น ไพ่ใบที่สองเป็น อ่า การพาเล่นเรือแคนูในน้ำที่เชี่ยว แต่ว่าชีวิตของเรานะคะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ เรามีเพื่อน เรามีครอบครัว เรามีเพื่อนร่วมงาน เรามีคนที่รักและพร้อมที่จะเดินทางไปกับเรา ต่อให้ เส้นทางนั้นมันจะมีอุปสรรคมากมาย จงเชื่อว่า เรามีคนที่รักเรา และมีคนที่เรารักร่วมเดินทางไปในทุกเส้นทาง เพียงเรารักและสามัคคีกัน ไม่ว่าเราจะคิดทำสิ่งใด อุปสรรคต่างๆก็จะหายไป ขอให้มีกำลังใจที่ดี อดทนฟันฝ่า ต่อสู้ทำสุดกำลังในทุกๆวันเลยค่ะ วันนี้มีพลังเท่าไหร่ มีกำลังเท่าไหร่ ทำไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วอุปสรรคต่างๆ ก็จะ มาลายหายไป เพราะเรามีกำลังใจที่ดีนะคะ ดูไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่ใบที่สาม เมื่อเรามีกำลังใจที่ดี เรามีคนรักที่ดี เรามีลูก มีครอบครัว มีเพื่อน ที่พร้อมที่จะรักและให้กำลังใจเรา ถึงแม้ว่า บางคนที่มีชีวิตคู่ ชาก็ขอให้ เป็นคู่ที่มีความรัก มีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นความรักที่นิรันดร์และมั่นคงนะคะ จะเห็นได้ว่า ทั้งสองท่าน มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มอิ่มเอิบเบิกบาน มีความสุข เมื่อหัวใจของเรามีความรัก ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรค ไม่ว่าที่นั้นจะมืดมิด หรือว่ามีอุปสรรคใดๆ เพียงเราจับมือกันไว้ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจคนที่เรารัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวชาลองดูใต้สำรับนะคะ ว่าเป็นไพ่อะไร โอ้ ใต้สำรับวันนี้เป็นคนแบกโลก ไพ่ใบที่แปดสิบสาม คนแบกโลกมันก็เหมือนกับ การที่เราเอาสิ่งที่ ที่เรา อาจจะเป็นภาระ ภาระที่เราต้องดูแลครอบครัว ภาระหนี้สิน ภาระการงาน หรือสิ่งต่างๆที่เราที่จะต้องรับผิดชอบ การแบกโลกไว้ทั้งใบไว้กับตัวเอง มันอาจจะเป็นเรื่องที่ ยากลำบาก และทำให้เราไม่มีความสุข ฉะนั้นสิ่งไหน ที่มันสามารถผ่อนเบา และปล่อยวางได้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถยิ้มได้ในทุกวัน เราก็ควรจะปล่อยวางและปล่อยให้ทุกอย่าง เป็นอย่างที่มันควรจะเป็น จับที่ความรู้สึกของตัวเอง อย่าทำให้ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกับแบกโลกไว้ทั้งใบนะคะ เราสามารถเอาโลกมาไว้ในมือเรา เอาไว้ในใจเรา เฉพาะโลกที่ทำให้เรามีพลังใจที่บวก คิด คิดแล้วทำให้เราสามารถยิ้มได้อะค่ะ สิ่งไหนที่มันทำให้เราคิดแล้วเราไม่มีความสุข คิดแล้วเราเศร้า คิดแล้วเราท้อแท้หมดกำลังใจ เราสามารถเอาโลกวางไว้ก่อนนะคะ ปล่อยวางก่อนค่ะ แล้วมาหันกลับมารักตัวเอง สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ ทำแต่สิ่งที่เรามีความสุขในทุกๆวัน เราก็จะไม่ต้องจำเป็นจะต้องแบกโลกไว้ทุกวันก็ได้นะคะ โลกสดใสเสมอ เมื่อเราเข้าใจโลก โลกเข้าใจเรา เราเข้าใจโลก นี่ชีวิตของภายในหนึ่งวัน เราก็สามารถที่จะอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องแบกโลกนะคะ อ่า วันนี้จะแถมให้อีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ นี่เห็นไหมคะ ว่าขนาดเขาขาข้างหนึ่งเขาพิการ แต่กำลังใจของเขาเต็มร้อยมากค่ะ เป็นนักเตะฟุตบอล การที่เสียขาไปข้างหนึ่งไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับเขาเลย สิ่งนี้จะทำให้เขามีกำลังใจที่ดี และสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังและตั้งใจไว้ได้สำเร็จนะคะ ขอให้เตะเข้าโกชุดให้ทุกคนมีความรักนะคะ มีความรักมีกำลังใจนะคะ อย่าท้อนะคะ นี่ เราสามารถจุดเทียนขึ้นมาใหม่ได้ในทุกๆวันด้วยความหวังและกำลังใจที่ดี ไม่ว่าที่นั้นจะมืดมิด ถ้าเรามีความคิดที่ดี เรามีกำลังใจที่ดี ในทุกๆวันของเราจะเป็นทีวันที่สว่างสดใสนะคะเมื่อเราจุดเทียน เราก็จะมองเห็นแสงสว่าง แสงสว่างจะอยู่ที่ความรู้สึกนึกคิดของเรา ความสงบร่มเย็นก็จะอยู่ในจิตใจของเราในทุกๆวัน เรามาร่วมกัน จุดเทียนแห่งความหวังและกำลังใจ มีกำลังใจในทุกๆวันนะคะ วันนี้วันที่สิบหก ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข มีความหวังใหม่ๆ มีกำลังใจที่ดี ขอให้โชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปังเลยนะคะ วันนี้ นิชาขอบคุณค่ะ love love ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้ติดตามคลิปต่อไปของนิชานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน